สวัสดีครับ ผมเป้รถตู้มือสองของเพชรยนต์นะครับ วันนี้บอกเลยว่าเอารถตู้ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดครับสำหรับหน้ายาวนะครับ Commuter สองจุดแปด นะครับหน้าใหม่หัวจรวดแบบนี้ตัวใหม่หน้าใหม่เลยนะครับ ใครที่หารถตู้อยู่นะครับ บอกเลยว่าได้รถสวยรถคุ้มนะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์นะครับด้านล่างขวามือนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ รถตู้หน้ายาว Commuter สองจุดแปด นะครับ รถค่ายโตโยต้านะ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับ สเปคนี้ถือว่าคุ้มมากๆครับ ราคาถูกราคาดีผ่อนประมาณ หมื่นแปดพัน บาทครับ รถสวยรถเดิมนะครับ ออปชั่นให้มาถือว่าครบเครื่อง และบอกเลยว่าสภาพนี้นะครับ คุ้มจริง สวยจริงนะครับ รถสวยคุ้มๆครับ ใครสนใจบอกเป้ได้เลยครับ คันนี้นะครับ ยอดจัดล้นๆนะครับ จัดเต็มได้เลยนะครับ ประวัติดีเคดีนะครับ ก็สามารถอนุมัติด่วนได้ภายใน สามสิบ นาทีครับ มา วันนี้เป้พาดูพามาดูนะครับ ตัวนี้เป็น Commuter สองจุดแปด นะครับ ตัวเกียร์กระปุกนะครับ ปี สิบเก้า รถสวยสภาพเดิมนะครับ ออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะ คุ้มมากๆนะครับ วันนี้ซื้อรถได้รถเลยไม่ต้องรอครับ อนุมัติด่วนได้ภายใน สามสิบ นาที รู้ผลทันทีรับรถได้เลยครับ มาด้านหน้าครับ หน้าใหม่ไฟสวยแบบนี้ multi-reflector นะครับ กระจังหน้าเป็นตัวโครเมียมนะครับ สองชั้น ทะเบียน ห้าสองสามสาม นะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะครับ สีสันสวยเดิมเงางามนะครับ สีเดิมบอดี้เดิมโรงงานครบๆครับ แม็กนะครับ เดิมโรงงานเหมือนกันยางใหม่นะครับ แม็กเดิมล้อกระทะนะครับ ยางใหม่นะครับ คันนี้ได้ยางปี ยี่สิบสาม นะ ยางปี ยี่สิบสาม เปลี่ยนให้แล้วตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อย กระจกมองข้างครับ ได้เป็นปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวตัวมีให้พร้อมนะครับ กระจกด้านหน้านะครับ ตัวนี้ติดฟิล์มกรองแสงมาให้ครบแล้วขนาด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ สีสันสวยเดิมงามบอดี้เดิมนะครับ รถสวยมากนะครับ เรียกว่าสวยใสและตำหนินะ คันนี้เป้บอกเลยนะว่าเป้เอาเข้าศูนย์ไทยพัฒน์นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อของเหลว ระบบเบรกช่วงล่างเช็คให้หมดเลยนะครับ สวยแค่ไหนมาดูด้านในนะครับ บอกเลยว่าว้าวมากนะครับ ถูกสุดในตลาดในประเทศแล้วนะครับ นี่คืออาณาจักรรถตู้มือสองนะครับ มีรถเยอะให้เลือกนะครับ มากมากเลย เรียกว่ามากกว่า สามสิบ คันนะครับ ด้านในนะครับ เบาะหนัง สภาพสวยจอมีให้ครบนะครับ มีจอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ให้ทัชสกรีนได้นะครับ คอนโซลสวยสีดำตัดด้วยสีเบจนะครับ เป็นรถหน่วยงานนะ นี่ครับ ดีเซลนะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ รถเดิม บอดี้เดิม สภาพงามครับ เล่มเอกสารมีให้เรียกว่าครบเลยนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ มาจากลิสซิ่งกสิกรไทยนะครับ อ่า ก็เบิร์สคลาสนะครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับ ประวัตินะครับ สวยแท้เดิมๆนะครับ เบาะหนังหนาๆตึงๆแบบนี้ห้ามพลาดนะครับ อยากได้รถตู้โทรหาเป้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ รถเดิมสภาพเดิมนะครับ นี่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ อยู่ตรงทางขึ้นของคนนั่งนะ แล้วก็ฝาถังตรงนี้ครับ นี่ฝาถังนะ เปิดสตาร์ทได้เปิด เปิดเติมง่ายๆเลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ นี่เห็นไหม เท่ากันเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คสปอตนะครับ นี่ชัดๆคมๆนะครับ นี่ชัดคมนะ ชัดคมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิม นะครับ ใครหาอยู่นะครับคันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด นะครับเปิดดูด้านในครับเบาะไม่ใช่เบาะผ้านะครับถ้าของเดิมเป็นเบาะผ้าคันนี้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยเปลี่ยนให้แล้วครบๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแถวสองเบาะหลังพับได้นะครับ พับได้นะโครงสร้างสภาพเดิมนะครับตัวถัง body เดิมนะครับหลังคากุมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับมีไฟเพดานแอร์นะครับสาม สาม สาม สามปรับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ แล้วก็ตัวด้านหน้านะครับโคมไฟเพดานมีให้ครบ ด้านหน้าสวยครับนี่กริบๆเลยนะครับ สวยสภาพดีเดิมๆนะครับที่เก็บของมีครบนะครับ ตรงนี้ก็นี่ครับไฟตรงทางเท้าก็มีให้ครบนะครับประแจแม่แรงอยู่นี่นะนี่ครับอยู่ด้านในนะครับด้านในนะอยู่ครบครับโครงสร้างเดิมทั้งหมดรถไม่มีชนนะครับประตูสไลด์ปิดได้เลย นะครับนี่สไลด์ปิดได้แบบนี้นะครับ ก็เอาไปใช้งานวิ่งงานได้เลยนะครับหาเงินได้เดือนละหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะครับผ่อนงวดละประมาณหมื่นแปดหมื่นเก้าไม่ถึงสองหมื่น ถือว่าคุ้มถือว่าเหลือนะครับสามารถติดเซ็นเซอร์ถอยให้ได้สองจุดนะไปติดเพิ่มให้ได้นะครับ ไฟทงไฟท้ายเดิมๆใสๆไม่แตกไม่ร้าวนะครับไม่กริป ไม่กริปเลยนะครับ ฝาท้ายเปิดดูนะครับ เปิดได้ประมาณนี้นะครับไม่งั้นติดแล้วจะติดติดขอบนะครับนี่โครงสร้างเดิม ด้านในสวยสะอาดสะอ้านเดิมๆตะเข็บโครงสร้างเดิมท้ายไม่มีชน นะครับ ท้ายเดิมไม่มีชนนะครับ สภาพสวยนะ นะครับแล้วดูขอบฝาฝาท้ายเห็นไหมครับนี่เดิมหมดเลย นะครับเดิมหมดนะ อ่ะใครหาอยู่นะครับโทรหาเป้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับรถอยู่ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหกครับเป้รถตู้มือสองของเพชรยนต์ครับอยากรู้จักอยากได้รถใช้โทรหาเป้เลยครับรับประกันเลยรถสวยตรงปกแน่นอนนะครับนี่คือรถตู้หน้ายาวนะครับเกียร์กระปุก ตัวใหม่หน้าใหม่แล้วยางโยโกฮาม่าครับนี่ ยางนะครับดอกเป็นนิ้วเลยเนี่ยดอกยางใหม่ๆสภาพสวยๆนะครับ กระจกรอบคันนะครับติดมงติดม่านมาให้ครบนะม่านมีให้แล้วครบเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเป้เปลี่ยนแบตให้ใหม่ลูกหนึ่งนะครับ เปลี่ยนแบตให้ล้างล้างสปาเปลี่ยนของเหลวให้ครบนะครับ แอร์แบ็กมีแต่ดังๆนะครับเกียร์ manual นะครับหก speed เห็นไหม แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ ไมล์แสนเก้านะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์ครับไมล์แสนเก้านี่ปกตินะ นะครับ นี่ครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้นะครับครบนะ แล้วก็ ตัวเกียร์นะครับนี่เป็นเกียร์กระปุกแบบนี้ นะครับ พวงมาลัยนะครับนี่ปรับระดับได้นะครับขึ้นลงนะครับ และสี่ทางเลยนะดึงเข้าดึงออกได้ครบเลยนะครับครบเครื่องนะไมล์แสนเก้านะครับ ไปเดี๋ยวขอไปดูนะครับวิเชียเชีย โอ้ยลื่นนะครับ ลื่นนะ ขออภัย นะครับ นี่ลื่นน้ำนะครับ เกือบร่วงแล้วเมื่อกี้ อ่ามือถือเกือบร่วงนะครับ แป้นเบรกยังใหม่ยังกริปนะครับ สวยสภาพดีเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนะ โครงสร้างเดิมไหมเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะ นี่ครับเดิมๆหมดเลย นะครับ สวยเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ ก็ถือว่าสวยเลย นะครับ เปิดฝากระโปรงแล้วนะครับ นี่เปิดไฟหรี่ไว้นะครับ เปิดไฟหรี่ไว้นะว่ารถเนี่ยมันใช้ได้ปกตินะครับ ขับได้ปกติเลย เดี๋ยวเปิดฝาหน้าเครื่องนะครับ ถ้าตัว Commuter หน้าเก่าเครื่องสามพันอ่ะมันจะเปิดเครื่องจากด้านในเนาะแต่ตัวนี้ตัวใหม่ครับมันเป็นตัวที่บอกเอาไว้นะครับกันนะครับเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับกรณีแบบรถชนรถชนอย่างเงี้ยมันจะมีเครื่องรับรับก่อนที่จะโดนเรานะครับ ฝากระโปรงนะครับ สภาพเดิมนะฝาสติกเกอร์อยู่ครบแจ้งเรื่องของเดิมออโต้เวิร์ดนะครับนี่ของเดิมโรงงานนะครับ ฝาเดิมฝาแท้นะครับ เครื่องเดิมคันนงคันหน้าทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับหัวนงน็อตเดิมรถนะครับ ไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะเนี่ยครับจิบๆเลยนะครับซีลเดิมฝาเดิม แก้มก็เดิมนะครับคันนงคันหน้าเดิมนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ ปีสิบเก้านะเดิมๆนะครับคันหน้าทุกอย่างเดิมหมด นะครับ เดิมเดิมเดิม เดิม นะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับ สภาพสวยงาม นะครับ สภาพสวยงาม ถ้าสนใจคันนี้นะครับ บอกไปได้นะครับ โทรที่เบอร์เป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ คันนี้ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้โทรหาเป้เลยนะครับ ทุกจังหวัดทั่วไทยวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ รถสวยรถเดิมนะครับ สภาพนี้นะครับ เกรด A เป้มีใบตรวจใบเซอร์รับรองมาตรฐานให้ด้วยนะว่ารถเดิมแน่นอนนะครับ ลูกค้าคนอื่นสนใจนะครับ Commuter นะครับ สองจุดแปด เกียร์กระปุกแบบนี้ หก สปีด โทรหาเป้เลยนะครับ ปี สิบเก้า นะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ ตอนนี้ใกล้จะหมดนะ หมดโปรดอกเบี้ยพิเศษแล้วนะครับ ไม่อยากพลาดโปรนี้ แล้วก็ตัวประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์นะ ไปบอกเลยว่าก็ห้ามพลาดเหมือนกัน จะหมดโปรแล้วนะครับ ไม่อยากพลาดเลยนะครับ รีบทักมาโทรมานะครับ ทุกจังหวัดซื้อได้ ทั่วไทยวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ รถเดิมๆแบบนี้นะครับ ไปบอกนะ ผ่อนไม่ถึง สองหมื่น นะครับ แล้วบอกเลยนะ สามารถจะจัดยอดได้ล้นเลย ได้ล้นได้เต็มนะครับ แล้วก็ ออกไม่ยากครับผมบอกเลยนะ โทรปรึกษาเป้กับเป้ได้เลยนะ เบอร์ด้านล่างขวามือ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ วันนี้ขอตัวนะลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามไว้นะครับ รถตู้มือสองที่นี่นะครับ ให้ดูนะว่าเยอะแค่ไหนครับ นู่นเลยสุดหูตา ยี่สิบ ไร่ครับ รถเรามีทุกแบบทุกสไตล์นะครับ ติดต่อบอกไปได้ อยากได้รถมือสองสักคันนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนแบบไหนบอกไปได้ครับ เป้เป็นที่ปรึกษาให้ได้เลยนะครับ รับรองว่าลูกค้าได้รถสวยเกรด A คุณภาพแน่นอนครับ